จะจ่ายทุกอย่างก็ เขาปิดเหรอ
<laughs> ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้อะไรมา ที่จริงจะมาเปิดกล่องก่อน แต่ ไหนๆก็ไหนๆละมาดูนี้ก่อนดีกว่า ได้เคสมานะคะ อุ้ย ไม่ใช่เคสสิ เป็นก็เคสก็ได้ แต่ ที่จริงอ่ะ มีเคส2อันแล้วใช่ไหม แต่มันแบบ รำคาญมากเลยเวลาใช้อ่ะ เพราะว่า มันตั้งได้นะ แต่ด้วยความที่ iPad อะ ถ้าเคสปกติมันตั้งได้ แต่ด้วยความ iPad อะมันหนักกว่าเคสใช่ปะ แล้วตรงเนี้ย ไอตรงเนี้ยมันไม่ มันนูนนะ แต่มันไม่นูนพอที่จะรับน้ำหนักเคส ซึ่งเนี่ย แล้วมันก็จะร่วงใช่ปะเวลาดูหนัง หรืออะไร หรือวางไว้ หรือว่าวางบนเตียงนอนเงี้ย มันก็จะร่วงไหลตลอด มีทั้งสองอันก็ไหลทั้งสองอันตั้งแต่ได้ iPad มา ก็คือรำคาญมากเลย เว
Ja.
ลาใช้เคสพวกเนี้ย และเคสพวกนี้ก็ ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหม แล้วก็อีกอันนึงเหมือนกัน แต่อันเนี้ยสั่งเอง ราคาน่าจะ 200 อะไรอย่างเงี้ย 200 300 อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ Swedish krona แล้วอีกอันนึง แต่ มันดีตรงที่มันหมุนได้ใช่ไหม มัน อ้าวหายไปไหนละ คือแบบถ้าใส่ iPad ตรงนี้มันก็หมุนรอบด้านได้ แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเป็น อันนี้กล่องของ อันนี้เป็นกล่องของเคสที่ได้วันนี้จากพี่คริสเนาะ แล้วโอ้ยมีสามอันด้วยนะ แล้วอันนี้เคสสองอันนี้พี่คริสซื้อให้ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนึกออกปะ มันอันนี้เปื้อนสีเพราะว่าวันนั้นทาสีแล้วก็เปิดเพลงอะไรฟัง แล้วก็เอามือเปื้อนสีอ่ะมากดกดกด เวลาทำขนมทำกับข้าวก็บางครั้งมือสกปรกก็มากดกดกด ก็เลยต้องนะ ร้านนี้เหมือนกัน แล้วเวลาตั้งเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็ไม่นูนมากเห็นไหม เวลาตั้งมันก็ไหลลงไหลลง อันนี้ก็ไม่ผ่านอีก แต่ข้อดีที่มันมีใส่บัตรใส่อะไร แล้วจะใส่ทำไม แล้วอันนี้อันที่สองเหมือนกัน อันนี้ก็ตั้งได้ดี ที่ตั้งได้ดีเพราะว่าอะไร เพราะเปิดกระเป๋ามันขึ้นมาแล้วก็ตั้ง เพราะว่าอันเนี้ยที่จริงมันเป็นกระเป๋าใส่บัตรใส่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ คือแบบอันนี้ก็แพงเหมือนกัน อันนี้ก็200-300ใช่ไหม คือแบบสามอันเนี้ยใช้ไม่ได้สักอัน แล้วสุดท้ายนางก็ อยู่ดีๆก็ <laughs> เอามาวางไว้บนโต๊ะนะ จะเปิดกล่องนี้ไง เอามาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็เปิดดูว่า อ้าวมันเป็น ของซัมซุงโดยเฉพาะเลยขนาดว่าอันละเกือบ500 Vad kostar sa du 400
Ja.
คือก็เกือบ500 สวิชโครนใช่ปะ500ไหม 500หรือเปล่า
Mm.
Vad kostar
Oh.
เออแล้วมาดู Flyttar på det หน่อยอ้วน
<laughs>
Flytta rumpan หน่อย พี่อ้วน
Ja.
Flytta rumpan พัก แล้วก็มา โอ้ยเนาะ แล้วก็มันเป็นเคสอย่างนี้ใช่ปะ ก็แบบเคสทำไมหน้าตาแปลกๆแล้วก็ตอนแรกก็ใส่ไม่เป็นก็เห็นว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้ ก็เอาใส่ แล้วทำไงต่อเนี่ย อ๋อ <laughs> แล้วมันก็เหมือนแบบหักตัวนี้ลง ก็ตั้ง อยู่ว่ะ ตั้งอยู่เพราะว่ามันเป็น magnet มันเป็น magnet ข้างล่าง เดี๋ยวจะมาดูแต่มีสองขั้นเนาะ เดี๋ยวจะมาดูว่า เวลานอนมันจะร่วงลงไหม magnet
Ja.
Får se om det funkar นะ
Vem för pappa?
เดี๋ยวมาดู เรามาดูกันว่าเวลา นอนดูนั่งนอนดูในโซฟานั่งดูในโซฟาหรือว่า นอนดูบนเตียงนอนและจะ แบบใช้ได้ไหมจะโอเคไหม คิดว่าน่าจะโอเคเพราะมันเป็น magnet นะเนาะเว้ยแต่เป็น magnet แบบไม่ได้หนามากมาย สีสวยด้วยเข้ากับซัมซุงสีฟ้าพอดี โอเคเดี๋ยวไปเปิดกล่องกันมาเปิดดูกล่อง สั่งเครื่องทำวาฟเฟิลมาไง ว่าตอนแรกอะ ดูเครื่องทำวาฟเฟิลแบบเนี้ยนานแล้วนะเกือบครึ่งปีที่แล้วดู ที่มีขายในเฉพาะสวีเดนอะ ไม่ต้องเอาเข้ามาจากประเทศอื่นนะ เครื่องละแบบ เกือบพันน่ะ แล้วพอครึ่งปีให้หลังมาดูปุ๊บ ได้เครื่องราคาแบบ300เครื่องที่แบบราคา300ก็เลยเอามาเลย เอามาทำให้พี่คิดกิน ว่าอันนี้มันไม่ใช่เครื่องวาฟเฟิล ของสวีเดนอะเนาะ วาฟเฟิลแบบอเมริกันที่มันเป็นแบบ เกาหลีอะหรือว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวมา <laughs> เครื่องอะไรเยอะแยะไม่รู้ไปหมดเลยใช่ไหม มาดูซิเดี๋ยวจะพรุ่งนี้ทำเป็นอาหารเช้าให้พี่คิดดีกว่า โอ๊ย ว่า ไอ้รูรูเนี่ยก็จะใส่ เปิดออกมาหน่อยสิคุณ เครื่องมันจะเล็กเลย ขอไปเวลาแงะกล่องก่อนนะ โอ้ย ต้องเขย่าเปิดทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะเนี่ยเอ้ย ลงมา ออกยังเนี่ย ยังกระเบ่งขี้เลย อ้ายนู่ ออกมาแล้ว โห ผู้ผลิตนี่สงสัยผลิต เครื่องในกล่องเหรอวะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยกับกล่องแล้วเนี่ย ปิดยังไงล่ะเนี่ย <laughs> เออ อุ้ย ก็คู่มือการใช้งาน โอ้ยเหนื่อยเลย น่ารักปุ้งปิ่ง น่ารักจุงจริง สายก็สั้นๆไม่เข้าใจว่าทำไมเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาชอบทำอุ้ยน่ารักอ่ะ แต่สีแป๊ดไปหน่อย น่ารัก ใส่อาหารเช้าพรุ่งนี้แน่ๆเลย <laughs> น่ารักจุงเบย ไม่ก็คือแบบอยากจะทำแบบ มันเป็นบับเบิ้ลใช่ไหมด้วยความเป็นรูรูรูอย่างเงี้ย ก็จะใส่ ช็อกโกแลตได้ใส่ชีสได้หรือว่า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันน่ารักอ่ะหรือมันแปลกตามันก็เลยดูน่ารัก อย่างเงี้ยเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าของเล่นของอีฉัน
นี่ไงข้าวหน้าปลาไหล ไม่มีสาหร่าย So good. นี่ทุกคนมาดูนี่ น้ำทุกอย่างคือเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย น้ำแบบรสต่างๆ
เอ้ย
มากโดยเฉพาะชาข้าวสุขภาพของฉัน น้ำเปล่ามีรสพีช
รถเข็นไหม
ที่เราต้องซื้อก็มีแค่
หมูสไลด์ชาบูหมูสไลด์บาร์บีคิว น้ำจิ้มบาร์บีคิวญี่ปุ่น
นี้เพราะเมื่อกี้กระเทียมซื้อแล้ว แวะ
โอ้โหแม่ ค่อยๆไหมเบาไหมเบาได้เบาเนาะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าให้คนหิวเป็นคนที่ซื้อ
งั้นเดี๋ยวนั่งกินหมูดิบเนื้อดิบบนรถก่อนเนาะ อันนั้นสำหรับคนอยากทำซูชิกินเอง
เครื่องมันปรับระดับไฟไม่ได้นะ คิดว่าเป็นข้อเสีย แล้วก็ห้ามเปิดบ่อยๆ ต้องตั้งเวลาไม่งั้นบับเบิลจะ ยุบตัว คล้ายๆแบบขนมนั่นแหละ คล้ายๆทำมัฟฟินแหละ เพราะว่าเหมือนเอาแป้งลง แล้วตัวนี้ก็ล็อกไว้ไม่ให้แป้งฟูเกิน ข้างบนมัน ก็เหมือนพื้นฐานการทำเค้ก เวลาทำเค้กก็ห้ามเปิด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะยุบ ก็คือ ต้องตั้งเวลา เสียอย่างที่มันปรับระดับ ไฟไม่ได้ ไม่งั้นจะหาระดับไฟที่รู้เลยว่า ควรจะแรงอะไรประมาณไหน เพราะว่าเท่าๆที่ดูนะ ข้างบนเนี่ย คือแรงไฟแรงกว่าข้างล่าง นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไร ถ้าสมมติแบบทำเล่นตลกๆเนี่ยก็เนี่ยแหละ